พ่อ
ฮะ
มันยังมีแรงลุกอ่ะ มันยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอ
โอ้เอาไงดี
เอาไม้ตีมัน โอ้ที่ว่ามันตายจับหนู ถึงว่ามันแปลกๆรอก่อนรอก่อน ปล่อยมันอยู่นั่นแหละ ทำไมมันยังไม่ตายวะ
ต้องหาอะไรมานี่มันอ่ะ มันดับนี่มันอ่ะ
เมื่อกี้จะจับมันแล้วมันไม่ตายหรือว่าไง
เมื่อกี้มันได้ยินเสียงเขากแกกแกกนะ
โอ้ตายละ
ตอนแรกเขาจะไปจับหางมัน
เอาไงดี
เนี่ยอุตส่าห์เตรียมศพ เอา เดี๋ยวมันจะ แต่มันคงใกล้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหม็นนะ แมวมีไหมแมว
ดีนะไม่เปิดประตูไว้นะ
นี่แมว
เอาไงดีวะ อ่ะมันยังไม่ตาย
มีวิธีเดียวก็คือ
ผ่านไปชั่วโมงนึง ก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตาย วิ่งไหม
ไม่วิ่งละ เฮ้ย อีห่ามึงตายยังวะ
<laughs> อะไร
มึงตายยังวะเฮ้ยมึงตายแล้วนี่หว่า อันนี้เลยอีห่าเฮ้ยไปสู่สุคติเถอะ
ไม่เคลียร์มันแบบนี้เดี๋ยว
มาพ่อไม่หายใจผมว่า
โอ้ยเคลียร์มันดีๆ
พ่อไม่หายใจผมว่าพ่อ ทำไมมีไม้มาหนีมันเลย
โอ้ยตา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 ย
ไม้มันก็เกี่ยวว่ะ
เออ ไม่วิ่งแล้วใช่ไหม
ไม้มา
อ๋อจับที่หางมันสิ
ลืมไปเลย เอาเกลือมาเรียบร้อย
โอ้เร็วเร็ว รีบใส่รีบไปเก็บโอ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวมันก็หนีหรอก
หรือถ้ามึงวิ่งฉันก็กลัวเด้อ เฮ้ยอีห่า
สุดแล้วมันตายยังเนี่ย
มันดิ้นเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวค่ะ
เอาหนังสือพิมพ์จับมันดิ
ฉันกลัวฮะ
ก็เอาหนังสือพิมพ์ลองอะจับมันอะ
ก็สั่งสะดุ้งอ่ะ พ่อสั่งสะดุ้งอ่ะ นี่คืออีห่า
แม่งยังไม่ตายจริงด้วย
อีห่ามึงตายเลยไป สู้สุคติเถอะไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันดิ้นดุกดุยดุกดุยนี่นะ
มัดมัดเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดประตูให้เอง กลัวกลัวอะไรเขาอะกลัวมากกว่าตัวเองอีกเอาเร็วเร็วเร็ว
อันเนี้ยค่ะเดี๋ยวต้องถึงดอก
เรียบร้อยแล้ว
หนูรู้ว่าไม่เดียวไม่เห็นใหญ่เลย
ซอส
ไม่ใส่เกลือ
เกลือไม่ได้ใส่ ทรงเรียบร้อย
ไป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 ล้างมือไปล้างมือ